ถ้างั้นผมขออนุญาตบันทึกคลิปนะ ตอนนี้สถานีรถยนต์ครับ จังหวัดจันทบุรีครับ เครื่อง qrp สายอากาศอยู่ท้ายๆเลยครับ เดี๋ยวผมขอซูมสายอากาศก่อนแป๊ะ ด้านท้ายครับ อ่า ผมรับท่านได้ระดับห้าชัดเจนนะ ระดับห้าชัดเจนครับ ชัดเจนเลยขอบคุณมากเลย รับได้ด้วย เปลี่ยน
เสียงเบาไปนิดนึงครับผม ขยิงหน่อยขยิงหน่อย
ครับครับครับอ่าเดี๋ยวผมเพิ่มเสียงให้ ผมเพิ่มเสียงให้ เอช ที พี เอช เอ็กซ์ Echo สอง ศูนย์ Oscar Golf Bravo Echo สอง ศูนย์ Oscar Golf Bravo ครับเปลี่ยน
อ๋อ Echo Zero จี บี Oscar Golf Bravo สถานีรถยนต์ คิว อาร์ พี นะสถานีรถยนต์ใช่ไหมครับเปลี่ยน
ถูกต้องถูกต้องสถานีรถยนต์ครับ อำเภอสอยดาวมุ่งหน้าจันทบุรี qrp สายการโมบายครับ เปลี่ยน
โอเคได้กี้มาระดับสามสี่สามสี่ชัดเจน <laughs> อ่ามันได้เพิ่มอีกสักสี่ห้าวัตต์เนี่ยจะเจ็บเลยครับโอเคสอยดาวนะครับจันทบุรี สถานี คิว อาร์ พี ด้วยแล้วก็รถยนต์ด้วย Echo Two Zero Oscar Golf Bravo ครับ เอส สี่ เอส เอ็กซ์ ระดับสามสี่สามสี่นะครับเปลี่ยน
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับ เดี๋ยวผมอัดคลิปส่งนะ เดี๋ยวผมอัดคลิปส่งในช่องแฮมครับ ขอบคุณครับผม เดี๋ยวขออนุญาตส่งคลิปก่อน เจ็ดสิบสาม ครับ
ครับครับเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสาม ครับพี่พูดตะโกนตะโกนดังๆมาแล้ววัดมันก็ออกต่อเนื่องผมจับใจความร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเอ่อถ้าเป็นช่วงไหนที่เสียงแผ่วไปก็จะวูบไปนะครับครับโอเครับทราบข้อความ Echo Two Zero โอ จี บี เอส เอส ทรี พี เอส เอ็กซ์ ครับ